เดวิดออนทัวร์จะพาท่านผู้ชมมา relax พักผ่อนออกกำลังกายเดิน จ็อกกิ้งบริเวณปลายแหลมสะพานหินจังหวัดภูเก็ตครับอยู่ในระหว่างเขต อำเภอตำบล ตลาดใหญ่กับตำบลวิชิตนะครับด้านหลังก็เป็นตำบลวิชิต ครับด้านหลังก็เป็นตำบลวิชิตด้านนี้ก็เป็นตลาดใหญ่นะครับ แล้วปลายแหลมก็จะอยู่ ตรง กราบสถานที่ที่คนรู้จักกันนะครับมี หลายอย่างครับ เรื่องนันทนาการสนามกีฬาสนาม ตะกร้อสนามฟุตบอลสนามแบดมินตัน ศูนย์รวมกีฬาอยู่ตรงนี้หมดนะครับแล้วก็ประชาชนก็ได้ออกกำลังกายเห็นไหมครับด้านหลังนู้นมีคนเดินแอโรบิกกันครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศทั่วไปครับ ตาม David ทัวร์นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ซึ่งมีเขาตัวแซะเป็นศูนย์ เสาสัญญาณทีวีแล้วก็มีโรงพยาบาลอบจ.อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ท่าเรือรัศดาอยู่ตรงนี้ครับ ท่าเรือรัศดา ก็เป็นแหล่ง ขึ้นลงเรือไปเกาะต่างๆครับแล้วก็มีเกาะสิเลสูงเด่นอยู่ด้านขวามือมีโรงแรมเวสติน อยู่ตรงนี้ครับเวสตินนะครับเป็นโรงแรม5 ดาวครับ มีผู้คนมาพักมากมายปลายแหลมก็เป็น ไกลออกไปก็เป็นเกาะดอกไม้โน่นไงเกาะดอกไม้ เห็นแวบๆอยู่ไกลๆนู่นแหละเป็นเกาะดอกไม้นี่ครับเกาะดอกไม้ แล้วก็ที่มองไม่เห็นลิบๆเนี่ยเป็นเกาะไม้ท่อน แล้วก็ตัดจากเกาะไม้ท่อนก็จะเป็นเกาะพีพีแหล่ง น้ำมันนะครับวันนี้ท้องฟ้าหลัวอาจจะไม่เห็นกันนะครับบรรยากาศทะเลก็มีคลื่นนิดหน่อยนะครับน้ำก็ไม่ใสเท่าไหร่แต่ว่า บางวันก็คลื่นเงียบๆก็น้ำจะใสนะครับท้องฟ้า เขียวครามบางวันแล้วก็ทะเลก็เขียวครามด้านขวามือก็เป็นเขตวิชิตแหลมพันวา นะครับ แล้วมีโรงแรม5 ดาวหลายโรงแรมก็อยู่ตรงนั้นนะครับด้านขวาก็เป็นคลองเป็นสถานที่เตาเผาขยะ ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสันทนาการต่างๆครับ ครับ วันนี้ก็พา มาชมบรรยากาศปลายแหลมสะพานหินจังหวัดภูเก็ตครับ บรรยากาศทั่วไปลมกำลังดี ฟ้าครึ้มนิดหน่อย ท่าเรือรัศดา ครับแล้วก็ นี่เป็นเกาะสิเล โรงแรมเวสตินอยู่ตรงนี้ครับ มีคลื่นนิดหน่อย
I can see the light
ชายหาด ปลายแหลมสะพานหินนั้นเป็นเกาะตะเภาใหญ่ แล้วก็ ตรงนั้นเป็นแหลมพันวา นะครับตรงนี้เป็นคลองเกาะผีแล้วเตาเผาขยะ บรรยากาศเทศบาลปรับปรุง ถนนชายหาดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่ออกกำลังกายครับโอ้สวยงามมากครับนี่ โรงแรมในเมือง จังหวัดภูเก็ตครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ส่วนนี้ก็เป็นถนนรอบปลายแหลมนะครับซึ่งจะแบ่งเป็น2เลน ให้ประชาชนวิ่งและมีรถ สัญจรไปมากันครับ ถนนสายนี้เป็นถนน ถัดระหว่างหัวแหลม กับวงเวียนอนุสาวรีย์ที่เขาเรียกว่าอ๋อยจริงๆแล้วมันเป็น อนุสาวรีย์60 ปี เหมืองแร่ของโทมัสไม้นะครับอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับถนนสายนี้ใช้สำหรับแข่งกันโตโยต้า รถโตโยต้ากันด้วยนะครับ จะถ่ายทอดสดดูบ่อยๆนะครับเห็นกันแล้วปลายแหลมตรงนี้เป็นลานกว้างๆด้านนี้ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตปลายแหลมสะพานหินครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ มีสนามกีฬาสนามฟุตบอลสนาม แบดมินตันวูดบอล แล้วก็สเก็ตบอร์ดอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับที่เห็นอยู่หลังสนามบาสก็เป็นสนาม เซฟลอดห่วงแล้วก็ลอดห่วงสนามเปตองสนามลีลาศ สนามปิงปอง เทควันโด ตะกร้อลีลาศ แล้วก็ ตรงนี้ครับสเก็ตบอร์ด นะครับรอบเลยนะครับ มีบรรยากาศเช็คอินมีรถ อะไรนะรถบดดิน โบราณนะครับแล้วสนามฟุตบอล สระว่ายน้ำนะครับมีเยอะ ว่างๆก็มาสนุกกันได้สวัสดีครับ ชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ David on Tour ด้วยนะครับ จะนำสถานที่ท่องเที่ยวและสันทนาการมาให้ชมอีกมากมายสวัสดีครับ